ตอบพ่อนี้โดนตอบได้ค่ะเขากับเขาไรจ๊ะแอมเกิดป็นอะไรหรือเปล่าอืไมไม่มีอะไรอ่ะฉันแค่ตอบไม่ได้ถ้าตอบไม่ได้ก็อย,อย่ายกมือสิขอโทษค่ะโรสเย็นนี้ไปเที่ยวกันไหมเย็นนี้เราไม่ว่างเลยอ่ะอ๋อเหรอไม่เป็นไรเอา้ยพึ่งนี้นะพี่แจ๊คเย็นนี้พาหนูไปดูหนังได้ไหม งงเอาเนาะไปไหนอ่ะชิ่วไปกินข้าวกับแม่ขอไว้วันหลังนะค่ะโรสชั้นว่าพี่เจ็คต้องนอกใจฉันแน่เลยอ่ะทำไมเธอคิดงั้นล่ะก็เมื่อวานเขาบอกไปกินข้าวกับแม่แต่ฉันโทรไปเขาไม่รับเลยแกคิดมากไปหรือเปล่าช่างเถอะเดี๋ยวนี้ไปปาร์ตี้กันจะไ,ได้ชวนพี่แจ็คมาด้วยก็ได้นะเผื่อแกกลับบ้านไม่ไหวนะ่ะฉันเป็นห่วง